สวัสดีครับ คันนี้เป็น Suzuki Jimny นะครับ อีกหนึ่งคันนะฮะ คันนี้มาติดตั้งกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็วิทยุด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกล้องถอยหลังกันนะครับ นี่นะครับกล้องถอยหลังนะฮะ เป็นยี่ห้อ Kenwood นะครับ รุ่น CMOS นะครับ10ฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิทยุนะฮะ
จะเลิกก็เธอก็รักคนที่ไม่รักเรา จะเลิกก็จะไปฉันให้เจ็บให้ปวดร้าวเพราะเธอดีเท่าไร
นี่นะครับ วิทยุเป็นยี่ห้อ Kenwood นะครับ รุ่น DMX 820WS นะครับ เป็นจอขนาด 8 นิ้วนะฮะ นะครับ ส่วนปุ่มที่ control ที่พวงมาลัยนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพทางกล้องถอยหลังกันนะฮะ นี่นะฮะ เป็นภาพจากด้านหลังนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ